สวัสดี สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอยู่ในแบบ SkyWars อยู่กับ แซด บี Channel แล้วก็คุณ
เอ
คุณเอเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ ที่รู้ๆแล้วอยู่ในแบบ SkyWar ตัดไปก่อนตัดไปก่อน ขอยายแมงมุมอีกครั้งหนึ่งทำธนูได้เลยเนี่ยอีกอันหนึ่งอะขออภัยด้วยครับกับเสียงน่ารำคาญในที่นี้
เสียงรบกวนครับ
เออ ก็ใช่ แล้วลูกธนูทำกันยังไงวะ
ฟินไงฟินไม้แล้วก็เฮียอะไรอีกวะขนไก่
ขอบคุณที่บอก
นู่นนี่นั้นเวลาไม่บอกอะกดทุบต่อ
เจอที่ไหนตายที่นั่น มันอยู่ตรงนู้นเราจะต้องต่อตัวขึ้นไป ถ้าตายนี่กูโคตรเสียดายนะ เจอไดมอนด์นะเนี่ยอ้น
เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยไอ้ใหญ่มามุมสุดกู มามุมหัวควายไอ้ใหญ่มามุมหัวควายไอ้ใหญ่มามุมหัวควายไอ้ใหญ่มามุมหัวควายควายจริงๆควายจริงๆวิธีหนีทางเดียวก็คือมีอยู่สองทางนั่นก็คือหลบหนีมันก็ออกจากเกมให้กูเกลียนไหมนะ
ไปแน่นอน
เตรียมบล็อกมากี่บล็อกเนี่ยเจอชิบหาย
อุ๊ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยสวัสดี ติดติดเอกติดเอกติดเอก
ติดเอ็กติดเอ็ก
เอาเฮ้ยทำไมเลือดไม่ลดวะเลือดรีโคตรไวอ่ะ พูดจริงอะเนี่ย
เออ
คาเซ่อุ้ย
เสื้อตรงนี้เลย
เอาสีตบอ่ะนี่อุ้ยต่อยเหรอต่อยเหรอ จะคิดก่อนว่าเดี๋ยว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 มึงข้ามมาตีกูถึงตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้แล้ว
ไอ้เต้เอ้ย
ต้องทำแผนนี้ อุ๊ยทำไมไปไม่ได้วะ
มึงตาย
เข้ามาหากูเลยเลย <laughs> ฮ่าฮ่า อะแอะ เอื้อ
ค่ะ
หลุดหลุดหลุด โอ้ยจะแกล้งเลย ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย
ใช่ครับอย่า